สวัสดีค่ะ พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาชวนทำขนมครกกันค่ะ สูตรนี้ทำไม่ยาก เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลยค่ะ ขอบคุณสูตรจากช่องบ้านเราสตอรี่ด้วยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย